ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยุดโกงชาติ ร่วมต้านคอร์รัปชันนะครับ พบกับเราครับ วันอังคาร สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับ มาร่วมรณรงค์หยุดโกงชาติ ร่วมต้านคอร์รัปชันกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและก็หนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวันนะครับ ครับ พบกับพวกเรา สาม คนครับ ผมไชยนิรันดร์ พยอมแย้มครับ แล้วก็คุณสมนึกวิทยารักษ์สรรค์ผู้อำนวยการข่าวหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวัน คุณโรจนศักดิ แสงธศิริวิไลนะครับ ท่านเป็นเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับ วันนี้เราหยิบยกประเด็นนะครับ กทมกับรัฐบาลไร้รอยต่อจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในรายการนะครับกราบสวัสดีทุกท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับคุณสมนึกครับ จาก การที่เลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อวันที่สามนะครับ ก็มีฝ่ายรัฐบาลนะครับ ก็นำโดยท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็มีการแถลงว่าจะไร้รอยต่อร่วมมือกับผู้ว่ากทมนะครับ ส่วนทาง ผู้สมัครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นะครับ ท่านก็แถลงข่าวมาอีกว่าจะไร้รอยต่อกับรัฐบาล คุณสมนึกมองอย่างนี้ยังไงครับ ประเด็นนี้ครับ
ผมว่าอันนั้นคงเป็นแค่วาทะทางการเมือง
ครับ
ที่ว่าเรารอยต่อนี่ยังคิดว่ามันเย็บไม่ติดมากกว่า นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนก่อนเลือกตั้งมาแล้วจนกระทั่ง วันเลือกตั้งก่อนประกาศผลเนี่ยก็ มีการ หาเสียงแบบขัดขากันมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วทางอาจารย์โรจนศักดิ์มองไงครับ กับปัญหาไร้รอยต่อกทมกับรัฐบาล
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างกรณีของคำว่าไร้รอยต่อเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆเราผมมองอยู่สามประเด็นคุณไชยนิรันดร์ครับท่านผู้ชมทางบ้านก็คือหนึ่งเรื่องของการบริหารการจัดการกทม
ครับผม ครับ
นะครับว่าผู้ว่าสุขุมพันธ์กับรัฐบาลนั้นจะบริหารการจัดการอย่างไรในเรื่องนี้ นะครับประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการประสานงานนะครับที่ผ่านมาบางครั้งเราเห็นว่าการประสานงานเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บางครั้งกทม กับรัฐบาลนั้นการประสานงานอาจจะไม่ดีพอจริงๆแล้วกทมบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องขึ้นตรงกับทางหน่วยงานของมหาดไทยนะครับซึ่งกำกับดูแลอยู่เนี่ยมันก็ต้องมาดูในตรงนี้ด้วย ประเด็นที่สามก็คือเราจะต้องดูว่าการสนับสนุนนะครับในภาครัฐบาลเนี่ยนะครับให้การสนับสนุนกับกทมอย่างไรไอ้ตรงเนี้ยนะครับเป็นประเด็นที่จะต้องมองว่าการทำงานเนี่ยนะฮะไร้รอยต่อเนี่ยไร้รอยต่อเนี่ยมันจริงหรือไม่นะฮะคุณไชยนิรันดร์ครับผม
ครับ จริงๆมันมีปัญหาของคนกทมเนี่ยที่อยากให้แก้ไขมากที่สุดนะฮะ คือคือ สิบ ข้อ สิบ ปัญหาหลักๆนะฮะ
ครับ
ก็คือมีปัญหา เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหัวข้อก่อนดีไหมครับ ก็คือค่าครองชีพสูงราคาของเนี่ยคือแพงนะครับ
ดีครับดี
แล้วก็ปัญหาการจราจร ปัญหาการเมืองสารพัดม็อบ
ครับ
นะครับแล้วก็ปัญหาอาชญากรรมโจรเกลื่อนเมือง แล้วก็ปัญหามลภาวะน้ำเสียและอากาศเป็นพิษนะครับแล้วก็ปัญหาต่อไปคือยาเสพติดนะครับปัญหาต่อไปคือแก๊งซิ่งรถกวนเมืองนะครับชุมชนแออัดแหล่งมั่วสุมนะครับแล้วก็ขอทานเด็กเร่ร่อนนะครับแล้วก็การขายบริการทางเพศเกลื่อนเมืองนะครับแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมพูดตั้งแต่ครั้งที่แล้วก่อนเลือกตั้งแล้วว่าไม่ค่อยมีใครมองปัญหาคอร์รัปชันเลยเพราะว่าทุกคนมองปัญหาปากท้องใกล้ตัวมากกว่านะครับท่านมองยังไงครับกับปัญหานี้ครับคุณ สมนึกก่อนดีไหมครับ
ย้อนกลับมาพูดเมื่อกี้นะครับเรื่องไร้รอยต่อเนี่ย
ครับ ครับ
ก็บังเอิญนึกขึ้นได้ว่าการเมืองเลือกตั้งเสร็จเนี่ย ก็ต่างคนต่างวาทการเมืองเพื่อเอาคะแนนเสียงเขาว่า
ครับ
ไร้รอยต่อจริงเนี่ย คุณไชยนิรันดร์จำตอนน้ำท่วมแล้วก็หลังน้ำท่วมได้ไหมครับตอนน้ำท่วมการระบายน้ำ ก็ขัดกันคนหนึ่งบอกจะเอากรุงเทพไว้ที่เหลือช่างมันคนหนึ่งบอกเอาที่เหลือไว้กรุงเทพเป็นทางน้ำผ่าน
ครับ
แม้กระทั่งเมื่อปลายปีที่แล้วที่ตอนฝนตกจำได้ไหมครับว่า เรื่องการลอกท่อ
ครับ
มีการขุดคุ้ยกันสารพัดเลย นะครับอันนั้นก่อนเลือกตั้งอยู่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง
มันเป็นเหตุผล
จำได้ไหมครับที่
ทางการเมืองหรือเปล่า
มีตำรวจไปตรวจสอบแล้วก็มีนักการเมืองไปตรวจสอบว่ามีกระสอบทรายอุดในท่อ
ครับ
กทมก็ว่าอันนี้คือวิธีการหนึ่งซึ่งปิดทางนี้เพื่อให้น้ำไม่โผล่ทางนู้น
ครับ
ทางตำรวจก็จะค้นหาว่าใครเป็นคนทำเป็นการกลั่นแกล้งกันไหมแต่กระทั่งวันนี้ก็ทุกอย่างเงียบ
ครับ
ผมไม่คิดว่าไอ้เวลาสองเดือนสามเดือนที่ผ่านจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วมาสู่การเลือกตั้งเนี่ย อนาคตจะไร้รอยต่อได้จริงจังผมว่าเป็นการฉกฉวยโอกาสทางการเมืองมากกว่า
อืมครับผม แล้วตรงนี้อาจารย์รสศักดิ์มองไงครับ
ก็ต่อจากคุณสมนึกก็เหมือนกันนะฮะคุณคุณไชยนิรันดร์คือจริงๆเนี่ยก็อย่างที่นโยบายถ้าเรามองถึงว่าคุณคุณชัยสุขุมพันธ์เนี่ยนโยบายของประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับก็จะมองในรูปประเด็นว่าหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยของมหานครสองในเรื่องของความสุขนะครับสามในเรื่องของสีเขียวและเรื่องของความสะอาดสี่ในเรื่องขององค์กรแห่งการเรียนรู้นะครับห้ามหานครแห่งโอกาสหกมหานครคือทุกคนเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของ มุมมองก็คือให้โอกาสกับผู้สูงอายุเข้ามามีบทบาทนะครับแล้วก็ในเรื่องของอาเซียนเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามองว่าในตรงนี้เนี่ย การทำงานเนี่ยนะครับในว่าที่ผู้ว่านะครับต่อเนื่องกันเนี่ยผมไม่ทราบว่า ตัวท่านคุณชายสุขุมพันธ์นะครับจะดำเนินการต่อโครงการนี้ได้มากน้อยเพียงใดเพราะว่ามันจะต้องมองในเรื่องของการประสานงานของสำเร็จว่า
ครับ
ทุกอย่างทุกงบเนี่ยนะครับต้องถามว่ากทมเนี่ยมีงบ มากมายเพียงใดที่จะทำโครงการเหล่านี้ ทั้งหมดและทั้งนั้นก็ต้องดูที่ว่ารัฐบาลจะให้สนับสนุนโครงการนี้หรือไม่ตรงนี้จะเป็นช่วงที่ว่ารอยต่อเนี่ยมันจะเป็นไร้รอยต่อหรือว่าจะเป็นรอยต่อที่เกิดรอยแคกขึ้นหรือเปล่านะครับคุณไชยนิรันดร์ครับผม
ครับ ก็จริงๆแล้วนโยบายทางด้านมหานครแห่งความปลอดภัยก็มีการที่จะติดตั้งกล้อง
อืม
ซี ซี ที วี เพิ่มทั่วทั้งเมือง
ครับ
เอาติดตั้งกล้องจริงหรือกล้องเกครับ มาคุยกันก่อนจำได้ไหมครับเมื่อปลายปีที่แล้วปัญหาเรื่องกล้องที่
<laughs>
ดี เอส ไอเข้ามาตรวจสอบว่ากล้องจริงกล้องเก
ครับ แต่เป้ารอบนี้ สองแสน ตัวเลยนะครับ
สองแสนนะฮะเอาเงินที่ไหนมาครับสองแสน
ครับสองแสน ตัว ก็คงเก็บภาษีประชาชนเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ราคากล้องเท่าไหร่นะคุณไชยนิรันดร์
ราคากล้องตัวหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทครับ
โอ้โหถ้าประเทศจีนขายเท่าไหร่นะที่ที่คลองถมคลองถมบ้านเราขายเท่าไหร่ให้คุณสมนึก
กล้อง
ของถมมันมันมันแล้วแต่คุณภาพนะครับ
แล้ว
ครับ แต่จริงๆถ้าเป็นกล้องที่มีมาตรฐานเนี่ยฮะ ก็ตัวหนึ่งรวมกล่องรวมเคสกันฝนด้วยก็ประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วก็ค่าติดตั้งอีก
ผมว่าตรงนั้นมันไม่แพงหรอกครับไอ้หมื่นกว่าบาทแต่แพงตรงไอ้เครือข่ายที่ติดตั้งกล้องแล้วต้องใช้ได้จริงไม่ใช่อย่างทุกวันนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาไปขอศูนย์กล้องศูนย์กล้องบอกว่าไม่มี
ครับ
ดึงภาพไม่ได้
ครับ
ขอตำรวจตำรวจบอกดึงภาพไม่ได้แล้วทำไมไม่บูรณาการจับมือร่วมมันทำนะครับ
ไม่สามารถออนไลน์ได้หมดใช่
มันอาจจะติดตรงเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์นะครับการจัดซื้อก็ได้ผลประโยชน์ของธรรมดาเพราะนั้นต่างคนต่างซื้อมันก็เลยเชื่อมรวมกันไม่ได้คอมไบได้ก็ดีครับจะเป็นเหมือน ตอนมาระเบิดที่รถไฟใต้ดินที่อังกฤษนะครับแป๊บเดียวจับได้หมดเลยทั้งกรุงลอนดอน อันนั้นนะครับน่าทำ
ครับ
แล้วก็ประชาชนผู้เสียภาษีผมคิดว่ามันก็น่าเสียแต่ไม่ใช่แบบนี้ต่างคนต่างทำสุดท้ายไม่ได้เลยเลยแล้วพอมีปัญหาขึ้นมาก็กลายเป็นว่ากล้องเก๊ นะครับ ดี เอส ไอ ก็เงียบไปหรือว่าเป็นวาทะการเมืองตรวจสอบเพื่อดิสเครดิตกันเสร็จแล้วก็เลยตามเลยเหมือนอย่างเรื่องล็อกท่อก็ดีเรื่องน้ำท่วมก็ดี เรื่องปีน้ำท่วมหนักเมื่อสองปีก่อนก็ดีที่ว่าเครื่องปั๊มน้ำใช้ได้กี่เครื่องมีการขุดคุ้ยสารพัด
แต่พอเลือกตั้งเสร็จแล้วทุกอย่างก็เงียบสงัด
เงียบแล้วก็ลืมแล้วก็กลายเป็นทีใครทีมันไป
ครับ ครับ
วันนี้ผมยังคิดนะครับว่า มีคนพูดว่า อย่าให้เพื่อไทยได้ผู้ว่ากทมเพราะจะเป็นการกินประเทศไทย แต่ผมก็คิดว่าปฏิบัติได้ครั้งนี้ มันก็เป็นจุดจุดด้อยอันหนึ่งก็คือประชาธิปัตย์ก็กินกรุงเทพเพราะว่าสกสค กับผู้ว่าถ้าเป็นทางเดียวกันก็ไม่มีการคำไม่มีการคานอำนาจกัน
อืม
ผู้ว่าทำอะไรก็ทำได้เพราะสกประชาธิปัตย์ก็เกือบทั้งหมดสขยิ่งเกือบทั้งหมดไปใหญ่
ครับ
ไม่มีการคานกัน นะครับก็จะเป็นผลดีผลเสีย
อันนี้ก็คือเป็นจะเป็นผลเสียว่าจะการตรวจสอบของสภากทม
ใช่ครับไม่มีการคานกัน
นะครับเพราะจะเป็นของเพื่อไทยแค่สิบห้า เสียง อีก
ครับ
ทั้งหมดมัน หกสิบ ใช่ไหมฮะ ของเพื่อไทยคือ สิบห้า
ถ้าจะไม่ผิดสิบสามหรือประมาณนี้แหละครับสิบกว่าเสียงนี่แหละครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ นะครับ ตรงนี้ก็อนาคต
แต่ก็ เป็นเสียงข้างมาก
ครับ
ในสภากทมกลายเป็นเสียงข้างมากของประชาธิปัตย์ทั้งหมดกระทั่งผู้ว่าเลยเพราะนั้นไม่มีการคานกันแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างถ้าคุณใช้รับมาดูเนี่ยนะครับ
ครับ
การจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างก็ดี เงียบกริบเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นเวทีระดับชาติเนี่ยรัฐบาลทำอะไรประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นฝ่ายค้านยังสามารถพูดในสภาเสียงดังๆได้
ครับ
มีการตรวจสอบมีการค้านกันวันนี้กทมเงียบสนิทครับ
ครับ อันนี้ก็จริงๆแล้วมหานครแห่งความปลอดภัยก็ดีนะ เพราะว่าจะได้ไปแก้ปัญหาเรื่องอาชญากรรมจนเกลื่อนเกลื่อนเมืองของสิบปัญหาของคนกทมที่อยากให้ผู้ว่ากทมแก้ไขนะครับ แล้วคุณสมนึกมองไงอีกอีกนโยบายหนึ่งครับ มหานครแห่งความสุข
คือผมว่า เป็นเป็นเป็นคำพูดของการหาเสียงนะครับ
ครับ
อย่างเช่นวันนี้ผมเตรียมมา
ครับ
คุณสุขพันธ์บอกว่าผู้ว่าเดิมแล้วก็ผู้ว่าใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ย รับปากเยอะแยะเลย มี มีคำถามเหมือนที่อาจารย์โรจนศักดิ์ถามเมื่อกี้ อย่างเช่นท่านผู้ว่าบอกว่าจะสร้างคลองด่วนสี่เส้นเพื่อระบายน้ำ
ครับ
จากผิวถนนนะครับ สัญญาว่าเป็นมหานครแห่งความปลอดภัย ติดกล้องทีวีเพิ่มเติมแล้วก็เราติดแล้ว สองหมื่น กว่าเราทำแล้วเราจะติดอีก อีกหลายหมื่นหรือว่าอีกกี่แสนก็ไม่รู้ แต่ผมกลัวว่าจะเป็นกล้องปลอมนะครับ
ครับ
กล้องปลอมซึ่งใช้ประโยชน์ไม่ได้เสียตังค์เปล่าๆอย่าไปติดเลยครับ บอกจะสร้าง เป็นมหานครแห่งความสุข สร้างโรงพยาบาลให้ครบสี่มุมเมือง ดูแลผู้สูงอายุครบวงจร ขยายการมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพ เชื่อมระบบขนส่งคมนาคม ไอ้ตรงนี้ติดใจนะครับว่าคดี ต่อสัญญา ให้บริหาร บี ที เอส เนี่ย
รถไฟฟ้า
ไปถึงไหนแล้ว
ครับ
นะครับ ดี เอส ไอ ไปถึงไหนแล้วท่านก็เงียบเลย ดี เอส ไอ น่าจะมาพูดต่อสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะสร้างอุโมงค์ลอดใต้รถไฟ ปรับปรุงตอกซอกซอยร้อยสาย ทำกทมเป็นสีเขียวสะอาดเพิ่มพื้นที่สีเขียวอีก ห้าพัน ไร่ อยู่ตรงไหนท่านบอกทีผมว่าผมว่าผมอยู่กทมมาห้าสิบปีแล้วยังนึกไม่ออกมันอยู่ตรงไหน
เอาที่ดินมาจากไหนฮะมาทำ สี่พัน ห้าพัน ไร่
ในฝันครับ
ครับ
แล้วก็จะสร้างเป็นมหานครการเรียนรู้นะครับให้เด็กนักเรียนจาก อิ่มท้องสมองดี สู่มีวินัยนะครับ แล้วก็ อ่ะอ่านไม่หมดครับอะไรสารพัดเหมือนอาจารย์โรจนศักดิ์ครับ
จริงๆมหานครการเรียนรู้เนี่ยมันมีโครงการของกทมอยู่นะครับก็คือโตไปไม่โกง
ท่านครับ
นะครับตรงนี้กทมก็พยายามที่จะเน้นสอนเด็กให้มีคุณธรรมแล้วก็มีคุณลักษณะที่ก็คือพึงประสงค์ห้าประการก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตมีการ มีจิตสาธารณะมีความเป็นธรรมทางสังคมทำอย่างรับผิดชอบแล้วก็อยู่อย่างพอเพียง
ที่ที่ว่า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 มาหาเสียงทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าใช้งบงบประมาณ ของประเทศไทยทั้งประเทศอีกสิบปีไม่รู้จะจะพอในการทำสักครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
ครับ
ไม่อยากให้สักแต่พูดนะครับ
อาจารย์โรจนศักดิ์มองว่าทำได้ไหมครับ
ทำได้ไหมนะครับ ทำได้มันก็ได้ไม่ไม่ได้ทั้งหมดหรอกคุณไชยนิรันดร์คุณสมนึกถูกไหมฮะเพราะว่างบประมาณในแต่ละปีเนี่ยเอาเขาว่างบงบประมาณประเทศของเราเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณสักล้านหรือสองล้านล้านถูกไหมฮะ
ครับ
ในขณะเดียวกันกทมเนี่ยเราต้องมองว่าประชากรกทมมีเท่าไหร่และตัวรายได้ของกทมนั้นนะครับที่ได้จากประชาได้จากภาษีเนี่ยมันได้ขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในแต่ละโครงการที่ ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยนำเสนอทุกอย่างเนี่ยนะครับอย่างกรณีเรื่องของที่ดินนะครับว่าที่จะทำสวนเนี่ย ห้าพัน ไร่เนี่ยนะครับเราอย่าลืมว่าปัจจุบันเนี่ยที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองเนี่ยราคาก็สูงขึ้นถูกไหมครับคุณสมนึก
ครับ
เพราะตรงนี้เราต้องมองว่าคุณเอาเงินตรงไหนมาทำอันประเด็นที่สองเราจะมองว่าไอ้โครงการจะเป็นไปได้เนี่ยบางโครงการจะทำได้แต่ทีนี้ปัญหาว่าไอ้โครงการเก่าที่เป็นรอยต่อเนี่ยรอยต่อจากของท่านเองเนี่ยท่านก็ต้องเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี นะครับที่มันมีปัญหาอย่างเรื่องของ บี ที เอส หรืออะไรก็ตามเนี่ยรอยต่อตรงนี้เนี่ยนะครับตัวท่านสุขุมพันธ์เนี่ยเมื่อกลับมาบริหารต่อตรงเนี้ยก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ประชาชนเนี่ย รับทราบว่าประเด็นปัญหามันเป็นอย่างไรแล้วจะเดินต่อหรือจะแก้ยังไงนะครับทีนี้ประเด็นต่อไปว่าอย่างที่คุณไชยนิรันดร์ว่าไอ้ความสำเร็จในโครงการต่างๆเนี่ยทุกอย่างนั้นค่อนข้างที่จะต้องใช้เงินพอสมควรทีนี้เรามามองว่า ในตอนนี้ผู้ว่า สุขุมพันธ์เนี่ยก็เริ่มจะบอกว่าจะนำทีมรองผู้ว่าชุดใหม่เข้ามาบริหารงานเนี่ยตรงนี้ก็ต้องมาดูก่อนว่าชุดใหม่กับชุดเก่านั้นมันมีข้อแตกต่างกันในในเรื่องของการทำงานอย่างไรแล้วใครเป็นคู่กลุ่มบังเหียนในเรื่องของการทำงานว่าเพราะตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยคุณไชยนิรันดร์ต้องเข้าใจนะว่าท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องถูกไหมฮะแต่นี้พอผู้ว่าปุ๊บเที่ยวนี้ต้องยอมรับได้ว่ากระแสของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
ก็มีผลในส่วนตัวลักษณะคนเลือกพรรคมากกว่าเลือกเลือกตัวบุคคลน้อยด้วยซ้ำไปถ้ามองจากการผิวเผินเนี่ยนะครับซึ่งคุณชายสุขุมพันธ์ก็บอกว่าเที่ยวนี้จะคงต้องให้ ทางพรรคเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการทำงานมากขึ้นนะครับคงต้องฝากตรงนี้ด้วยครับคุณไชยนิรันดร์ครับ
จริงๆอย่างนี้นะฮะผมได้ได้ยินประโยคมาเขาบอกว่าจริงๆไม่ได้ชอบท่านเลยแต่เกลียดอีกคนหนึ่งมากกว่า
ครับ
นะครับมันก็เปรียบเสมือนเนี่ยข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวกับข้าวผัดพริกซึ่งทุกคนก็เบื่อทั้งสองอย่างแต่ก็ไม่รู้จะกินอะไรเพราะฉะนั้นก็เลยต้องยอมกิน
<laughs>
หรือไม่อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเลือกสิบหกเข้ามาแต่ใจชอบเบอร์เก้า
อืม
เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งแล้วก็จะเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ คุณสมนึกมองไงครับอย่างนี้
ก็ผมมองว่าเสียดายนะครับสำหรับผู้สมัครอิสระที่ไม่มีโอกาสเข้ามา
ครับ
เพราะว่าฐานเสียง การจัดตั้งต่างๆเนี่ยยังสู้สองพรรคใหญ่ไม่ได้
ใช่
แต่จริงๆแล้วน่าจะให้โอกาสสำหรับผู้สมัครอิสระครับ ซึ่งผมก็ลุ้นอยู่ตลอดว่ามีโอกาสไหม นะครับ เข้ามาแล้วจะแก้ได้ไหม ไม่ต้องมีผูกพันผลประโยชน์มากมาย
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับ
ครับ
ผลประโยชน์เยอะแยะไปหมดนะครับ กทม สี่ปีแปดปีที่ผ่านมา คุณดูวันนี้ทำไมรถติด รถติดเนี่ยมันมาจากหลายสาเหตุ รถเยอะขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องสัตว์จริง แต่สิ่งที่รถติดเนี่ยคือผังเมืองกทมใช่หรือเปล่าครับ อย่างเช่นถ้าเราเข้าไปดูในซอย ถนนสำคัญสำคัญต่างๆ อย่างเช่นสุขุมวิทตลอดจน
พระรามสี่
สายพระรามสี่เพชรบุรีตัดใหม่ ผมมีความสงสัยฮะผังเมืองกฎหมายมีอยู่แล้วว่าถนนซอยเนี่ยกว้างเท่าไหร่สร้างตึกสูงได้เท่านั้น ทำไมวันนี้ตึกยิ่งมายิ่งสูงคอนโดยิ่งมายิ่งสูงผมเข้าใจว่าที่แพง แต่ผมนึกไม่ออกว่าถ้าวันไหนมีไฟไหม้ใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่น ในซอยแถวเอกมัยที่ผมผ่านบ่อยๆกระทั่งสุขุมวิทซอยนิดเดียวรถสวนนั้นแทบจะไม่ได้ นะครับ
ครับจริงๆการ
แล้วเป็นไงครับตึกสูง
การสร้างตึกสูงเราก็มีบทเรียนแล้ว
สามสิบชั้นทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับสามสิบชั้นทั้งนั้นเลยแล้วตอนเช้าไม่คิดถึงรถที่ออกมา
ครับ
นะครับไม่คิดถึงรถที่เข้าไป นะครับอย่างเช่นเมื่อไม่กี่วันก่อนที่มีเรื่องตบตีกันขึ้นมาก็เพราะว่ารถสวนกันไม่ได้
ถนนแคบ
อืม
แต่
ถนนซอยแคบ
ที่ออกเป็นข่าวดัง
แต่มองออกไปเบื้องหลังนะฮะจากที่เห็นก็คือคอนโดสูงใหญ่เบ้อเริ่มเลยเป็นฉาก
ครับ
background อยู่ข้างหลังที่ยืนตบตีกันอยู่ตรงนั้นนะครับไม่กี่วันนี้ครับสงสัยว่ากทมปล่อยออกมาได้ยังไง
ครับ ครับตรงนี้เขาก็อ้างว่ากฎหมาย ผังเมืองหมดอายุ ก็เลยเป็นช่องทางในการคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐที่มองถึงผลประโยชน์นะครับไม่ได้มองถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติในภาพรวมของกทมเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมหานครแห่งความสุขเป็นไปได้ไหมครับเพราะผมทราบมาว่าทางตัวประชาธิพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยกำลังที่จะดึงสนามบินดอนเมืองส่วนหนึ่งตรงช่วงโซนคาโก้มาเป็นโรงพยาบาล ตรงนี้แต่ละท่านมองยังไงครับ ทำได้ไหม เป็นไปได้ไหมดีไหม
มันต้องอยู่ที่ว่าดอนเมืองเนี่ยใครเป็นผู้กำกับดูแลอยู่รัฐบาลหรือว่าทางกทม คือคุณไชยนิรันดร์ฮะ
ครับ
เพราะว่าการทำโรงพยาบาลเนี่ย คือตอนนี้สนามบินดอนเมืองก็ยังใช้ประโยชน์อยู่ถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วถ้าจะทำโรงพยาบาลไปด้วยเนี่ยมันมันมันดูแล้วมันขัดกันไหมกับหน้าตาของการท่องเที่ยว
มันผิดประเภทมากกว่ามั้งครับครับ
ใช่ไหมคุณสมนึกด้วยฮะ
สนามบินดอนเมืองจริงแล้วเนี่ยโครงการเดิมที่จะเป็นศูนย์แสดงสินค้านั่นน่ะ
ครับ
น่าจะจัดทำครับ ยังมีที่ถมเถไปนะครับถ้าคุยกันดีๆ นะครับ
ครับจริงๆที่ว่างก็ยังมีอีกเยอะนะครับ
ที่ของกทมเองก็มีพอสมควรเลยนะครับอย่างเช่น
ครับ
มันก็พัวพันมาอีกเรื่องเกี่ยวกับโรงเก็บขยะอีก
ครับ
นะครับตรงนั้นทำดีๆเนี่ยตรงนั้นที่ทองคำ ที่ทำเลดีมากรถไฟผ่านด้วยหนองแขม
ตรงไหนครับ หนองแขม
นะครับน่าจะทำแต่กทมสมัยก่อนนู่นไม่ใช่หมายถึงผู้ว่าปัจจุบันนะครับสมัยก่อนนู่นก็ไปซื้อที่ตาบอดที่เป็นเรื่องเป็นราวอยู่ปัจจุบัน
ครับ
นะครับ มีเยอะแยะครับกทมเรื่องที่ไม่ถูกต้องมหานครแห่งความสุขผมว่าวันนี้น่าจะเป็นมหานครแห่งความทุกข์นะฮะเจอทุกคนบอกรถติดระเบิดระเบ้อเลยจริงๆ
อืม จริงๆอย่างปัญหาเรื่องมลภาวะน้ำเสียแล้วก็อากาศเป็นพิษเนี่ย จริงๆมันเป็นมานานแล้วโดยเฉพาะอย่างเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยคลองแสนแสบถูกไหมฮะที่มีเรือโดยสารวิ่ง แต่เชื่อไหมว่าที่ผ่านมาสี่ปีท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์ก็ไม่เห็นได้แก้ปัญหาตรงนี้เลยทำไมไม่คิดที่จะไล่น้ำเสียออกแล้วเอาน้ำดีเข้าไปเติม
ก็ยังไม่เลือกตั้งนี่ครับ
เพราะฉะนั้นพอจะเลือกตั้งก็เลยออกนโยบายตรงนี้มาใช่ไหมฮะ
ชนะแล้วเดี๋ยวก็
คิดว่าจะมีการทำไหม
รอสี่ปีหน้าค่อยมาคุยกันใหม่ ทำ
จริงๆอ่ะผมเสียดายท่านเบอร์เก้า
พงศพัฒน์
ท่านพงศพัฒน์ผมเสียดายตรงไหนรู้ไหมฮะ ท่านบอกว่าท่านจะไล่น้ำเสียออกแล้วเอาน้ำดีใส่แล้วก็เปลี่ยนเรือที่วิ่งอยู่ในคลองแสนแสบให้มีความสวยงามท่าเรือมีการปรับปรุงใหม่ให้ดูดีแล้วก็มีความปลอดภัยสูง ตรงนี้ผมเสียดายว่าผมไม่รู้ว่าจะได้เห็นในสมัยท่านสุขุมพันธ์หรือเปล่า
จริงๆถ้ามองในประเด็นนี้คุณไชยนิรันดร์ครับพูดนิดหนึ่งคลองแสนแสบผมเคยไปนั่งสักสองสามครั้งอะนะฮะ
ครับ ครับ
จริงๆนั่งเรือเลยแหละนะฮะมันก็พูดถึงมันก็ช่วยในเรื่องของระบบ
นั่งเรือหรือนั่งริมคลองฮะ เอานั่งเรือครับ
ขนส่งได้ดีเหมือนกันนะครับเรื่องการเดินทางก็ก็
การเดินทาง ครับ
save เวลาคือในเรื่องของน้ำเสียและน้ำดีเนี่ยก็เห็นด้วยนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกวันนี้เรือมันวิ่งเนี่ยมันมีการตีน้ำถูกไหมฮะออกซิเจนจริงๆแต่ทีนี้มันปัญหาว่าเราต้องไปแก้ในส่วนนี้ด้วยคุณไชยนิรันดร์ครับก็คือในเรื่องของการทิ้ง
ครับ
ของประชาชน
ของเสียสิ่งปฏิกูลลงน้ำ
ใช่ ใช่แล้วก็กทมเนี่ยก็ต้องกลับไปดูในเรื่องของบ่อบำบัดน้ำเสียด้วย water treatment ที่ว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้โครงการเนี่ยดำเนินการอย่างไรในแต่ละหมู่บ้าน เพราะบางที่เนี่ยนะครับมันเพียงแค่ทำเพียงแค่ทำแต่ว่าการปล่อยน้ำลงมาเนี่ยคุณไชยนิรันดร์คุณสมนึกครับการปล่อยน้ำลงคลองเนี่ยทุกวันนี้เราไปดูได้นะครับว่าผมว่าค่อนข้างที่มีคุณภาพที่ต่ำมากๆเลย
ครับ จริงๆคืออย่างนี้ฮะผมมั่นใจว่าทุกที่ตอนนี้กฎหมายมันควบคุมหมดแล้วนะครับในการสร้าง
นะครับ แต่นิสัยสิ
บ่อบำบัดน้ำเสีย
อ่าฮะ
แต่ ใครจะยอมรับค่าไฟฟ้าในการบำบัดน้ำเสียแล้วปล่อยลงคลอง
ก็นี่แหละเป็นปัญหาใช่
ถูกไหมฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่คนไหนที่จะรับเงินแล้วทำไม่รู้ไม่เห็น
อืม
ให้เขาปล่อยลงไปเหมือนตามข่าวที่มีต่างจังหวัดโรงงานปล่อยน้ำเสียลงไป
ใช่
ระบบมันมีถ้าไม่มีกรมโรงงานคงไม่ให้เปิดโรงงาน
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าระบบนั้นจะใช้ไหมอย่างที่คุณไชยนิรันดร์พูดเมื่อกี้
ครับ
ว่าค่าใช้จ่ายในการบำบัดหรือในการดักน้ำเสียสิ่งปฏิกูลเนี่ยมันเยอะ
ครับ
นะครับ
ก็เนี่ยครับมันก็ถึงบอกว่าไอ้ความสุขกับสีเขียวสะอาดเนี่ยมันจะรวมกันเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยว่า ทางรัฐทางกทมเนี่ยเข้มงวดขนาดไหนต้องกำกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับท่านผู้ว่าด้วยนะครับ
ครับ
แล้วท่านได้รับฝากไหมล่ะครับ
<laughs> ก็ยังไม่รู้
ก็เดี๋ยวต้องดูนะฮะว่าจริงๆผมมีอีกประเด็นหนึ่งในสิบปัญหานะครับก็คือปัญหาการเมืองสารพัดม็อบเนี่ย
ครับ
ผมยังมองไม่ออกเลยว่าตัวผู้ว่าเองเนี่ยจะแก้ปัญหานี้ยังไง คุณสมนึกมองออกไหมครับว่าถ้าเกิดคุณสมนึกเป็นผู้ว่าแล้วคุณสมนึกจะแก้ปัญหาม็อบนี้ยังไง
คือม็อบนี้พูดลำบากนะครับเพราะว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เราค่อนข้างชัดเจนและที่จะแบ่งเป็นสองฝ่าย
ครับ
นะครับ
เริ่มเหมือนอเมริกา ก็คือมี
ถ้าเหมือนแบบนี้ก็ดีครับ
มีพรรคใหญ่สองพรรคการเมือง
อเมริกาหลังเลือกตั้งเสร็จเนี่ยเขาก็สมานฉันท์กันเพื่อพัฒนาชาติแต่ของเรานี่
ครับ ของเราก็สมานฉันท์นะฮะรัฐบาลถึงประกาศว่าไร้รอยต่อท่านสุขุมพันธ์ก็ประกาศว่าไร้รอยต่อกับรัฐบาล
คุณไชยนิรันดร์ยังไม่ตื่นอีกฮะเลือกตั้งเสร็จแล้วนะ
ครับ อ้าวผมมีความผมผมเป็นคนกรุงเทพนะคุณสมนึกฮะผมก็เลยมีความคาดหวังว่า
แสดงว่า
ครับ
ก่อนนอนชอบฟังเพลง ชอบฟังนิทานดีๆเพื่อได้หลับอย่างมีความสุขฝันดี
ครับ คือเรามีความคาดหวังไงว่าตัวกทมเองเนี่ยจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ตัวผู้ว่าเอง ก็น่าจะทำงานได้หนักขึ้นเพราะว่าสมัยที่สองแล้วถ้าเกิดท่านทำงานไม่หนักขึ้นปุ๊บเนี่ยผลงานไม่โดดเด่นผมมองว่าพรรคประชาธิปัตย์ในอนาคต จะต้องมีปัญหาในเขตพื้นที่กทมแน่นอน จริงไหมครับ
มันก็เป็นข้อคิดนะคุณสมนึก
ผมคิดว่าก็มีเหตุผลหนึ่งที่ ประชาธิปัตย์อาจจะไม่กลัวนะครับเหมือนโค้งสุดท้าย
เพราะ ครับ
เมื่อไหร่คะแนนตามหลังเขาก็ มีวลีเด็ด
วลีเด็ดครับ
ก็อย่างที่ทราบมา
ไม่มาเขานะอะไรฮะ
อะไรนะฮะที่บอกว่าอะไร เผาบ้านเผาเมืองใช่ไหมฮะ
ทำนองนั้นครับ
ครับแล้วก็ตัวพรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่าส่งเสาไฟลงก็ชนะ
ก็อันนั้นเป็นการพลาดไปหน่อยแต่ว่าที่เด็ดก็คือ
ครับ
ไม่เลือกเราเขามาแน่นะครับแล้วก็กินประเทศไทย
ครับ
นะครับ
อืมอันนี้คือวลีเด็ดทางการเมือง
จริงๆผมไม่อยากให้ทั้งสองพรรคมานะฮะสำหรับกทม
ครับ
น่าจะเป็นผู้สมัครอิสระมาแต่เสียดาย
เครือข่ายไม่ถึง
คะแนนขาดเลยครับแม้แต่ คุณประชา คุณเสรีเองก็เหมือนกันครับคุณเสรีพิสุทธิ์เอง จริงๆก็อยากให้ลองมาดูบริหารดูนะครับ อย่างน้อยไม่มีสองพรรคแล้วคนกลางมาจะทำให้มันดีขึ้นไหม
ครับ
นะครับคุณโคสิตก็ดี นะครับหรืออีกหลายหลายคนก็ดี
ครับ
เหมือนตอนพลตรีจำลองศรีเมืองเข้ามานะครับช่วงนั้นกรุงเทพความโปร่งใสเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยดีขึ้นเยอะ เพียงแต่ว่า บ้านกรุงเทพพัฒนา ช้าไปหน่อย
ครับ
นะครับ อยู่ที่เลือกเอาครับประเทศไทยอาจจะโชคไม่ดีตรงที่ ไม่สามารถได้บุคลากรที่มีความสมบูรณ์แบบมาบริหาร
ครับ
ได้
จริงๆสงสารท่านเสรีนะเพราะว่าท่านก็ไม่มีเครือข่ายผ่านสกสขเหมือนอย่างพรรคประชาธิปัตย์ ถูกไหมฮะก็เลยการประสบความสำเร็จเรื่องนี้ก็เลยเป็นที่ยากแม้กระทั่งนโยบายแล้วก็ป้ายหาเสียงของ
ครับ
ท่านก็ยังไงก็ยังสู้พรรคใหญ่ไม่ได้
ครับ
นะครับและที่สำคัญเนี่ยตอนนี้การเมืองของคนไทยเนี่ย ผมมองว่าเป็นการใช้อารมณ์ทางการเมือง
ก็ส่วนหนึ่งนะ
ใช่ไหมฮะ
เป็นส่วนหนึ่ง
ถึงบอกว่าไม่เหมือนอเมริกาที่มันพรรคใหญ่สองพรรค
ครับ
หลังจากเขาเลิกกันแล้วเขาสมานฉันท์จริงๆนะครับบ้านเรามันสมานฉันท์ปลอมๆไร้รอยต่อผมว่าเย็บไม่ติด
อืมครับ ครับ
มากกว่า
ครับ
นะครับเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ก่อนไม่กี่เดือนเมื่อกี้ที่พูดถึงนะฮะกล้อง
ทิ้ง
ซี ซี ที วี เอ่ยอุดท่อเอ่ยอุดท่อน้ำทิ้งเอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะไปหมดบริหารรถไฟฟ้า บี ที เอส ดี เอส ไอ ยังสอบอยู่ จริงๆนะฮะ ดี เอส ไอ น่าแถลงหน่อย ว่าอะไรและคดีทั้งหลายแหล่เนี่ยตกลงผลสอบออกมาเป็นยังไง
หรือว่าหาความผิดไม่เจอ
ไม่เจอก็ต้องบอก
ครับ
ไม่เจอประชาธิปัตย์ก็น่าจะฟ้องกลับครับฐานโทษฐานหมิ่นประมาท
แล้วก็ทำให้พรรคเสียหาย
ทุกคนเงียบหมดครับยังสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น แล้วประเทศไทยการเมืองหาเสียงด้วยลมปากเสร็จแล้วเสร็จกันจบแล้วจบกัน
อืมครับ คิดว่าท่านสุขุมพันธ์จะอยู่ครบสี่ปีไหมครับในสมัยที่สอง
ครบผมคิดว่าคงต้องครบแน่ครับเพราะกฎหมายไม่ได้มีอะไร มาบัญญัติไว้เพราะว่าทั้งสกสขก็คือคนของประชาธิปัตย์เกือบทั้งหมดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีการล้มผู้ว่าได้ยกเว้น ถ้าจำไม่ผิดมีกฎหมายถูกปลดโดย รัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งผมคิดว่าก็คงไม่กล้า
ครับเรื่องนี้ก็จะอยู่ในพระราชบัญญัติท้องถิ่นที่จะได้รับการแก้ไขเอาเข้าสู่สภาใหญ่
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะตรงนี้ในเรื่องพระราชบัญญัติคุณสมนึกมองคิดว่าน่าจะมีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมฮะ
ผมคิดว่าเปลี่ยนไปก็มีประโยชน์นะครับถ้าในเมื่อการเมืองเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝ่ายเอาเหตุและผล ด้วย อารมณ์
อารมณ์ทางการเมือง
ของแต่ละฝ่ายแบ่งเป็นสองฝ่าย
ครับ
นะครับนอกกรุงเทพก็คือของพรรคเพื่อไทยในกรุงเทพก็คือประชาธิปัตย์
ครับ
นะครับแต่ผมเชื่อว่าระยะเวลาไม่นานประเทศไทยคงดีขึ้น ประชาชนมีการศึกษาสูงขึ้น นะครับผมผมผมเชื่อว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นครับแต่เราคงต้องรอรอนานแค่ไหนไม่รู้จริงๆครับ
ครับ ครับทางอาจารย์โรจนศักดิ์มองไงครับเกี่ยวกับพระราชบัญญัติท้องถิ่นที่จะได้รับการแก้ไขในเร็วๆนี้
ก็เป็นสิ่งในมุมมองนะครับสมัยที่ผมเคยกำกับดูแลเคยคุมดูเรื่องการเลือกตั้งผมคิดว่าบางครั้งเนี่ย การแก้ไขในเรื่องพรบพระราชบัญญัติการเลือกตั้งเนี่ยผมว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะฮะเป็นการเกื้อกูลก็เป็นการให้โอกาสซึ่งกันและกัน แต่ทีนี้มันอย่างนี้ฮะเขากำลังมองว่าการเมืองการเลือกตั้งท้องถิ่นกับการเลือกตั้งระดับชาติเนี่ยทุกวันนี้นะครับอย่างที่กี้คุณไชยนิรันดร์ได้พูดว่า ประชาชนยังยังอิงในเรื่องของความรู้สึกที่ที่มีต่อต่อการเลือกตัวบุคคลยังไม่ได้มองในเรื่องของเหตุผลหลายๆอย่างทีนี้เราต้องมองว่า พอผมเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวครับคือเรื่องของการตรวจสอบ นะครับเพราะรายการของเราเนี่ยมองในเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยผมมองว่าการตรวจสอบเนี่ยตอนนี้สกสขเนี่ยนะครับก็จะเป็นของพรรคประชาธิปัตย์ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรเลย
ครับ
เพราะในนี้ในในตรงสภาเนี่ยสภากทมเนี่ยก็มีบทบาทนะครับในเรื่องของการอนุมัติงบต่างๆเราเห็นที่ผ่านมาสมัยนั้นสมัยดอกเตอร์พิจิตรเนี่ยก็จะมีได้เป็นผู้ว่าเนี่ยก็มีทีมงานน้อยมากถูกไหมฮะว่าเป็นลักษณะเป็นองค์กรที่แยกออกมา ก็มาหาสกสขเองไอ้ตรงนี้เนี่ยสกสขเป็นประชาธิปัตย์ในขณะเพื่อไทยเองสกสขเนี่ยมีน้อยทีนี้ตรงนี้อำนาจในการที่จะไปต่อรองหรืออำนาจในการที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยหรือไปคานเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็น้อยลง สิ่งที่จะต้องฝากก็คือท่านผู้ชมทางบ้านครับก็คือเราเองต้องเป็นกระบอกเสียง นะครับให้กับประชาชนในกรุงเทพมหานครในการตรวจสอบนะครับทุกคนเนี่ยนะครับว่าการทำงานไร้รอยต่อของรัฐบาลเนี่ยนะครับกับการทำงานกับร่วมกับกทมเนี่ยมันจะทำได้จริงหรือไม่นั้นมันต้องมองที่ว่าทุกโครงการนั้นมีเรื่องของคอร์รัปชันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับคงฝากด้วยครับคุณไชยนิรันดร์
ครับ เดี๋ยวช่วงท้ายแล้วครับพอดีช่วงนี้เวลาเราน้อยเวลาเราจำกัดคุณสมนึกจะฝากอะไรถึงผู้ว่ากทมบ้างครับ
ก็ขอให้ท่านทำในสิ่งที่ท่านรับปากในการหาเสียงไว้นะครับขอให้ทำถึงที่สุดขอให้ท่านดูแลเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันขอให้ท่านเปิดเผยข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการใช้จ่ายของกทม นะครับเพียงเท่านี้ผมเชื่อว่ากทมดีขึ้นถ้าท่านทำได้จริง สมัยหน้าผมเลือกท่านนะฮะสมัยนี้ที่ผ่านมาไม่บอกว่าเลือกใคร
<laughs> อาจารย์โรจนศักดิ์ครับเวลาน้อยครับขอสั้นๆเลยครับ
อ่าก็ ก็ขอยังไงก็ขอให้คนกทมมั่งมีสีสุขอยู่ดีอยู่ดีกินดีแล้วกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยคงคงต้องว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสามารถที่จะชมรายการย้อนหลังของรายการเรานะครับรายการต้านหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันได้ที่ YouTube แล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ มิสเตอร์โรจนศักดิ์ ดอท คอม นะครับขอขึ้นตรงหน้าเวทีนิดหนึ่งนะครับเพื่อสามารถดูรายการย้อนหลังของของของเราได้นะครับตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ มีข้อมูลอะไรนะครับก็ส่งมาทางรายการเราได้นะครับคุณไชยนิรันดร์ครับ
ครับช่วงท้ายแล้วนะครับอาจจะต้องลาผู้ชมทางบ้านไปแล้วนะครับก็ฝากไว้ครับอย่าลืมอีกปัญหาหนึ่งของกทมนะครับไม่ใช่มีแค่สิบปัญหาหลักนะครับที่เราพูดถึงในช่วงต้นรายการนะครับปัญหาคอร์รัปชันยังเป็นปัญหาใหญ่ของกทมผมเข้าใจครับว่าตอนนี้ทุกคนห่วงเรื่องปากท้องของตัวเองมากถึงที่สุดเลยนะครับก็วันนี้เวลาหมดแล้วต้องกราบลาผู้ชมทางบ้านไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ครับในวันอังคารหน้านะครับกับรายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันครับกราบสวัสดีทุกท่านครับ
ครับ ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ